ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JSPond อีกเช่นเคย ก็ในคลิปนี้พี่ก็จะมา solo เอ่อ solo Infinity นะครับด่านล่าสุดที่ได้เข้ามาในอัปเดต สี่ ครั้งนี้นะอ่ามันก็จะเป็นด่านอะไรนะ Ant Kingdom Infinity Mode อ่าโอเคครับด่านนี้แหละที่พี่จะมาโซโล่นะครับผมคือว่าพี่มันเก่งเกินนะเออ <laughs> หรือว่าเขาโซโล่กันผ่านกันตั้งนานแล้วก็ไม่รู้นะเออคือพี่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อคนที่แบบอ่ายังไม่รู้นะว่าต้องลงอ่า Infinity ด่านนี้ยังไง ต้องวางตัวยังไงอะไรยังไงนะอืมก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะครับผมคือในตัวที่พี่เอามาก็จะเป็นตัวของ patch เก่านะไม่ใช่ไม่ไม่มีตัว patch ใหม่เลยนะมีเฉพาะตัวที่ patch เก่าเลยที่น้องๆสามารถหาได้นะแต่ว่าพี่ว่าน้องๆก็น่าจะมีกันแล้วมั้งเนี่ย อืมก็ดูเอาว่าพี่มีตัวอะไรบ้างนะก็ตัวแรกก็จะเป็น อูริวแล้วก็สตาร์คแล้วก็อูราฮาร่านะครับตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะเอามาเอาไว้ buff นะโอเคมาเข้าเนื้อหาเราดีกว่า อ่าขั้นแรกเราก็วางตัวนี้นะ Speed Wagon ไปก่อนเลย อืมอย่าเพิ่งไปวางตัว damage นะเพราะว่าเงินไม่ถึงหรอกมันวางไม่ได้หรอกเออ <laughs> แล้วก็วาง Speed Wagon ไปแล้วเนี่ยพี่จะวางอูริวไว้ตรงนี้นะครับอืมเนี่ยพอมันเงินเด้งเราก็วางอูริวไปเลย น่าจะวางได้สามตัวนะ ในตอนแรก อืมเพราะว่าอูริวเรามัน ตัวละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะเงินเด้งครั้งแรกมันก็เออนั่นแหละ wave สองก็ได้ประมาณ สามพัน กว่า แล้วก็รอนะจังหวะนี้ก็รอนะครับดูดูดูตั้งแต่แรกจนจบนะครับจะได้รู้นะว่าต้องลงยังไง พอเงินอ่า wave สามแล้วก็วางอ่าพวกตัวเงินให้ครบทุกตัวเลยนะครับวางให้หมดเลย พอวางครบทุกตัวแล้วอย่าเพิ่งอัพตัวเงินนะให้เรามาวางอูริวก่อนนะ เอ่อวางอูริวก่อน วางให้ครบทุกตัวเลยอูริวอ่ะห้าตัวนะ โอเคฟังดีนะครับฟังดีนะตั้งใจฟังนะครับถ้าเกิดใครมีขี้หูเยอะก็ไป ปั่นหูก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาฟังนะ <laughs> โอเคพอ wave สี่ใช่ไหมครับแล้วก็วางสตาร์นะครับผมวางสตาร์ให้ครบทุกตัวเลยนะครับ โอเคเราวางให้หมดทุกตัวเลยนั่นแหละ สวยพี่สวย <laughs> พอเราวางสตาร์ใช่ไหมครับเอ่อเราวางสตาร์แล้วก็มาอัพวูมานะทำยังไงก็ได้อะอัพอัพวูมาให้มันเวลตันก่อน wave สิบอะเงินมันจะได้พอนะ ส่วนหลักการอัพตังก็คือเอ่อก็จะประมาณนี้นะพี่จะ ยังไม่อัพตัวละครเลยนะครับผมพี่จะเอ่อวางเฉพาะ เอ่อพูดผิดดิไม่ใช่พี่จะอัพเฉพาะตัวตัวเงินอะส่วนเออร์วินก็มาวางก็ได้นะเพราะว่าเงินมันเหลือไงถ้าเกิดเราอัพวูมาไม่ได้แบบเราอัพอัพ เออเราอัพวูมาไม่ได้ใช่ไหมครับเราอัพวูมาไม่ได้ใช่ไหมเงินมันไม่พอแล้วก็เอาเอาเงินที่มันเหลือมาวางเออร์วิน วางให้ครบสามตัวเลยอ่าแต่ยังอย่าเพิ่งอัพนะให้วางเฉยๆนะ <laughs> เอออย่าเพิ่งอัพอย่าเพิ่งอัพ แล้วก็มาอัพบูมานะครับอืมถ้าเงินถ้าเงินถ้าเราวางพวกตัวละครอะไรครบหมดแล้วใช่ไหมวางเออร์วินวางอูริววางสตาร์ครบหมดแล้วแล้วเราก็เอาเงินอะมาอัพพวกบูมาให้หมดเลยอัพพวกตัวเงินสมมุติว่าเงินมีหนึ่งหมื่นใช่ไหมแล้วบูมาอัพหกพันแล้วมันเหลือเศษสี่พันแล้วก็เอาเศษสี่พันน่ะไปอัพพวก Speed Wagon นะอืมทำยังไงก็ได้ให้บูมามัน ต้องอัพบูมาให้ตันก่อนอ่ะอือฮึประมาณนั้นนะครับคนดู โอเค บูมาเลยอีกแค่สองขั้นนะอัพบูมาให้ตันก่อนนะครับ จำไว้นะน้องๆหนูๆต้องอัพบูมาให้ตันก่อน โอเคตอนนี้เราก็รอเงินเด้งไปก่อนนะตอนนี้ก็มา wave เจ็ดละ ตัวละครเรายังไหวอยู่นะครับถ้าเกิดเงินเหลือพี่ก็จะเอาเงินมาอัพพวก Speed Wagon นะมันจะได้ wave ต่อไปมันจะได้เงินเยอะๆได้เงินเยอะขึ้นนะเอาง่ายๆซะ เอาง่ายๆซะสูเออ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะอืม
Okay.
คือระหว่างรอก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอ่อ เอาไม่เอาดีกว่าโอเคอัพอัพบูมาแล้วเนี่ยพอพอเงินเหลือพี่ก็จะมาอัพพวก Speed Wagon นะ นี่ครับพวกตัวละครพวกตัว damage เราไม่ต้องไปอัพมันหรอกครับเนี่ยไหวอยู่ครับตอนเนี้ยแต่ถ้าเกิดหลัง wave สิบไปมันจะไม่ไหวนะ ระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนนะครับคุณดู wave แปดละเนี่ย เงินเหลือพี่ก็มาเช็คดูว่าเงินมันพออัพ Speed Wagon ไหมนะ ก็รอไปก่อนนะ <laughs> ระหว่างนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันก่อนได้ครับสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมอืมคือมันก็ชิวๆอะครับผม อูริวตัวตึงอยู่แล้วกับสตาร์คมันแรงอยู่แล้ว โอเคตอนนี้ก็อัพบูมาตันไปแล้วนะครับผมพออัพบูมาตันใช่ปะ ขั้นต่อไปคือ ฟังดีๆนะครับขั้นต่อไปคืออัพอูริวครับอัพอูริวไม่ใช่อัพทุกตัวนะครับคืออัพแค่ตัวเดียวนะครับให้มันตันไปเลยครับ ตามนี้นะครับคนดู ตามนี้นะจำจำจำไว้นะคืออัพบูมาให้ตันก่อนบูมามันจะไปตันประมาณ wave แปด wave เก้านี่แหละพอบูมาตันหนึ่งตัวปุ๊บแล้วก็มาอัพอูริวให้ตันเลยนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ปรับปรับสตาร์กอ่ะปรับไอ้โคโยเต้อะไรเนี่ยเออให้ให้ให้ตีเป็นลาดนะตีเป็นลาดทุกตัวนะปรับให้มันเป็นตีแบบตีตัวหลังอ่ะเออ แล้วก็เน้นอัพอูริวไปแค่หนึ่งตัวนะครับย้ำนะครับว่าแค่หนึ่งตัวให้มันตันไปเลยครับหนึ่งตัว ให้มันยิงเลเซอร์ได้อะเออเลเซอร์พลังอุลตร้าแมนอะอุลตร้าแมนคอสมอส <laughs> ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะ คือมันไม่หลุดอยู่แล้วอือฮึเนี่ย wave สิบแล้ว wave สิบมันจะมีไอตัวบอสมันออกมานะเราต้องเน้นอัพอูริวนะเพราะว่าทำไมถึงอัพอูริวนั่นหรอเพราะว่าอูริวมันตีเร็วนะครับผมแล้วมันกระโดดยิงอ่ะมันมีโอกาสติดคีด้วยอือฮึ เออหายใจไม่ทันครับ <laughs> อัพอูริวให้ตันนะครับเนี่ยมันวิ่งมาอย่างเร็วเลยตัวนี้ เออถ้าเราคิดว่ามันจะหลุดเราก็ไปสามารถไปอัพเออร์วินก่อนก็ได้นะครับ แต่พี่แนะนำให้อัพอูริวให้ตันก่อนเลยนะครับผมนะในบางกรณีแบบมันหลุดไปเงี้ยแล้วเลือดมันเหลือเยอะเราก็ไปเน้นอัพเอ่ออัพเออร์วินก่อนก็ได้อัพเออร์วินให้มันแบบว่าให้มันดันขึ้นมาแล้วค่อยไปอัพอูริวนะ แต่ว่าพี่ว่ามันไม่หลุดหรอกอืมถ้าแบบถ้าตัวน้องอูริวหรือสตาร์กน้องอะเวลแปดสิบขึ้นมันคือมันไม่หลุดอยู่แล้วแหละ เนาะ ก็ตามนั้นโอเคตอนนี้เลือดบอสหมื่นกว่าเลยมีเกาะด้วย ไม่ต้องไว้หวั่นครับอูริวเรามันเทพอยู่แล้ว <laughs> ลูกรักลูกรัก <laughs> โอเคตอนนี้ก็มาถึง wave ที่สิบสองแล้วนะครับเหลืออีกสองวิ สองนะเราก็อัพอูริวอ่าเราอัพอูริวตันแล้วนะครับผมมันกระโดดยิงแล้วเห็นไหมคนคนเห็นเอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องเห็นไหมครับคนดูอูริวตันแล้วมันจะมันจะง่ายขึ้นนะแล้วเราก็พอเราอัพอูริวตันหนึ่งตัวใช่ไหมครับเราก็มาอัพสตาร์กนะ อัพสตาร์กตัวเดียวเหมือนเดิมครับตัวเดียวเหมือนเดิมคือง่ายๆ คือเราอัพบูมาตัน แล้วก็มาอัพอูริวให้ตันหนึ่งตัว แล้วก็มาอัพสตาร์กให้ตันหนึ่งตัวนะครับ อืมตอนนี้ก็ wave สิบสองแล้ว ก็รอเงินเด้งรออัพสตาร์กอยู่นะครับ ครับไม่หลุดครับบอกแล้วไม่หลุดดูครับดูอูริวพี่ยิงนะครับ เคอร์ตึงอ่ะสตาร์กอัพเป็นขั้นยิงปืนกลละ <laughs> เออเดี๋ยวพี่จะตัดไปถึงตอนที่อัพสตาร์กตันเลยนะครับผมคือคลิปมันจะน่าเบื่อเกินไปนะเดี๋ยวมันจะยาวด้วยเดี๋ยวพี่ตัดคลิปไป ตรงที่อัพสตาร์กตันเลยนะครับ โอเคครับเรามาอัพสตาร์กตันแล้วนะครับผมตอนนี้ damage สตาร์กเราอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับผมตี สิบสองจุดสี่ วินะอ่าฮะแล้วคนดูก็สงสัยกันใช่ไหมครับว่าอัพอูริวอัพสตาร์ตันแล้วอัพอะไรต่ออัพนี่ครับสปีดวากอนครับอือฮึอัพให้ตันทั้งสามตัวเลยนะครับผมอ่าฮะตามนั้นแหละครับคนดูอือฮึกูจะอือฮึอ่าฮะอะไรเนี่ย <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับคนดู แล้วก็เออเก็บเงิน เราอัพสตาร์ตันอัพอูริวตันใช่ไหมเออต่อมาคืออัพไอ้พวกเนี้ยอัพเนี่ยมันมันไม่ยากหรอกครับเนี่ยอัพไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้เราเออเงินเงินเด้งเยอะใน wave ต่อไปนะอืมพออัพพวกสปีดวากอนตันหมดแล้วใช่ไหมครับ อัพตันหมดแล้วต่อไปอัพเออร์วินครับ อัพให้แบบแล้วแต่คนดูนะเนี่ย คือแล้วแต่คนดูเลยจะอัพให้ตันเป็นตัวตัวไปก็ได้ แต่ว่าพี่แนะนำคืออัพพอ อ่าอัพพอให้มันถึงขั้นแบบ buff damage ได้อะเออ อัพพอให้มัน buff damage ได้สักสามตัวแล้วค่อยมาเอ่ออัพให้มันตันทีละตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะอัพตันไปหนึ่งตัวเลยก็ได้ อัพตันไปทีละตัวเลยก็ได้นะสำหรับเออร์วินนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อืม ก็อัพไปให้มันหมดทุกตัวนะครับ คนดู ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่จะตัดไปอ่าตรงที่ว่าเราอัพตันหมดทุกตัวแล้วนะ แล้วเราจะวางตัวอะไรต่อไปนะครับ โอเค ลุยเลยลุยเลยเลยลุยไปไหนละโอเคเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือเออร์วินตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคเงินเด้งแล้วก็อัพไปเลยครับให้มันตันนะครับ ตอนนี้มีตัวที่ตันก็คือวูมาตันแล้วก็อูริวตันหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สตาร์ตันหนึ่งตัวแล้วก็เออร์วินคือตันครบทุกตัวแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือเราวางอูราฮาร่านะครับผม วางอุลาฮาร่าไปเลยนะครับผมสามตัวนะ แต่อย่าเพิ่งอัพนะครับคนดูอย่าเพิ่งอัพนะคือให้วางไปงั้นแหละพอวางแบบให้มันมาทำ damage พอโกโก้ไปงั้นเลย <laughs> แล้วก็ คือเราพอเราวางอุลาอุลาฮาร่าใช่ไหมตัวตัวเอ่อตัว limited จาก patch ที่แล้วนะวางครบสามตัวเราจะเพิ่งอัพนะครับคนดูคือให้มาอัพสตาร์กนะครับหรือว่าอูริวก็ได้แล้วแต่คนดูเลยครับอัพคืออัพให้มันตันทุกตัวแต่ว่าพี่แนะนำคือให้อัพมันตันไปทีละตัวนะแต่จะให้พี่แนะนำจริงๆคือให้อัพสตาร์กก่อนนะครับให้ตันทั้งหมดสามตัวก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ไปอัพอูริวให้มันตันทุกตัวนะโอเคเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่ว่าพี่อัพตันหมดแล้วนะครับผมโอเคไปเลย ก็โอเคครับคนดูคือตอนเมื่อกี้เงินมันเด้งพอดีเลยนะครับผมคือ อ่าตอนนี้อูริวพี่ทั้งหมดห้าตัวแล้วก็สตาร์พี่ทั้งหมดห้าตัวคือเอ้ยไม่ใช่สตาร์ห้าตัวดิสตาร์ทั้งหมดอ่า เท่าไหร่อ่ะสามตัวใช่ไหมคือตันหมดแล้วนะเออวินก็ตันหมดแล้วตอนนี้คือตันหมดแล้วจะตันอ่าตันทั้งหมดใน wave ที่สามสิบสามนะครับผมอืม ก็ตัว damage พี่ตันหมดแล้วขั้นตอนต่อไปคืออัพอุราฮาร่านะครับผมอัพให้ เอ่อ อัพให้มันพอแบบ buff ได้นะครับอย่าอย่าเพิ่งอัพตันทุกตัวนะครับคนดูย้ำนะครับว่าอย่าเพิ่งอัพให้มันตันทุกตัวอัพให้มันพอแบบว่ามันมันกด buff ได้อะทั้งสามตัวเลยนะครับผม อ่าฮะนี่ก็คือ damage ที่อัพตันนะครับผมของอูริวของพี่ที่มี buff อุราฮาร่าแล้วก็เออร์วินนะ damage ก็จะประมาณ แปดพันสองร้อย ตี สองจุดหกนะส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าสตาร์นะเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะเดี๋ยวพี่กด buff ก่อน โอเคสตาร์จะอยู่ damage จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ตีอืมตองหนึ่งเลย <laughs> เลขสวยครับตี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมนี่คือได้ buff ของเออร์วินแล้วก็อุราฮาร่านะครับผมมันก็จะ ตีเร็วขึ้นนะส่วน buff ของอุราฮาร่า buff ของมันช่วยอะไรเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับ buff ของมันก็คือบวกระยะนะครับ บวกระยะแล้วก็เอ่อลด cooldown ในการโจมตีนะครับผม อ่าบวกระยะนี้จะบวกประมาณยี่สิบนะครับแล้วก็ลดลด cooldown ในการโจมตีน่าจะ ลดลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอประทานโทษนะครับผมอืมประมาณนี้แหละนะอุราฮาร่านะ ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งอัพเอ่ออุราฮาร่าให้มันตันทุกตัวนะให้อัพพอที่มัน buff ได้มันจะได้ buff วนได้นะครับคนดู ประมาณนี้นะดูสิตอนนี้ก็มาอยู่ที่ wave สามสิบสี่แล้วดูดูเลือดมันดิ เหมือนแบบแบบมอนแบบไม่ได้เดินออกจากบ้านอ่ะแบบออกมาแบบโดนยิงโดนธนูอูริวโดนปืนสตาร์กแบบเรียบร้อยครับแล้วก็โดนม้าดีดกระโหลกของเออร์วินนะ <laughs> อ่าพอหลังจากนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคนดูเราเราก็ buff วนนะ buff วนปกติแล้วครับคือ buff เออร์วินแล้วก็ buff อุราฮาร่านะครับผมถ้าเงินมันเด้งเราก็ไปอัพอุราฮาร่าให้มันตันทั้งหมดสามตัวนะแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยครับกด buff อย่างเดียวเลยโอเคเดี๋ยวพี่จะตัดไปอ่า wave ห้าสิบนะครับว่า จะไหวหรือเปล่านะไปดูกัน โอเคครับน้องๆตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่สี่สิบเก้าแล้วนะครับผมมอนมันก็จะเริ่มหลุดออกมาถึงอ่า หน้าตรงทางโค้งที่เราวางตัวแล้วนะครับผม <laughs> เป็นไงครับมันก็ได้ถึง wave ห้าสิบนะครับคือเราสามารถขายได้เลยนะครับตอนนี้คือขายตั้งแต่ wave สี่สิบเก้าเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเอาชัวร์ก็ไปขาย wave ห้าสิบก็ได้นะครับแต่พี่แนะนำนะให้ขาย wave สี่สิบเก้าแบบแค่ไม่ใช่แบบสี่สิบเก้าปุ๊บขายทันทีนะคือแบบสี่สิบเก้าแล้วก็เว้นระยะไปสักนิดนึงแล้วค่อยขายก็ได้นะ โอเคตอนนี้พี่ก็กด buff แบบกด buff ไปนะเออมันชิวกด buff <laughs> เนี่ยมันก็สามารถเล่นได้นะครับผมสำหรับตัวละคร patch เก่านะเออเพราะว่ามันมันตัวมันแรงอยู่แล้วแหละคนดูแต่ว่าที่หลักๆ คือต้องต้องมีอยู่แล้วอุราฮาร่านะมันเป็นตัว buff นะมันจะได้ทำให้อุราเอ่ออูริวเรามันตีเร็วขึ้นนะถ้าเรา buff อุราฮาร่าเนี่ยอูริวตีประมาณ สองจุดหก เลยนะครับคนดู อันนี้แค่ เอ่อ เดี๋ยวพี่ขอปิดอันนี้ก่อนนะเอฟเฟกนะคือพี่จะขายตัวนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ขายตัว คือเรา buff อุราฮาร่าใช่ไหมอูริวเราคือแบบกระโดดยิงแบบลำแสงรัวๆเลยอ่ะคือมันมันแรงมากนะถ้าเกิดเรากระโดดยิงอ่ะถ้าคีด้วยเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคีอูริวมันประมาณเท่าไหร่นะสองหมื่นหรือเปล่าถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมว่าอูริวมันคีเท่าไหร่นะ อือฮึอันนี้อูริวกับสตาร์พี่ก็ยังเวลไม่ตันนะอีกอีกแค่สามเวลนะสำหรับอูริวส่วนสตาร์ก็อีกแค่ห้าเวลนะ ส่วนไอตัวตัว buff เราก็เอาเวลเท่าไหร่มาก็ได้นะพี่ว่า แต่พี่ว่าแนะนำนะก็เอาสักเจ็ดสิบขึ้นก็ได้นะ อืมก็ประมาณนั้นแหละ นี่ถ้าเกิดอูริวพี่มีแบบเอ่อเขาเรียกอะไรพลังแฝงใช่ไหมหรือว่า orb นั่นแหละเออนั่นแหละเรียกอะไรก็แล้วแต่คนดูนั่นแหละถ้าพี่มีเอ่อไอพลังแฝงเป็นแบบ God Speed นี้จะตีเร็วมากเลยนะ ดีไม่ดีแม่งตีประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าไม่ก็สองจุดสองก็ได้นะอืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าได้มาจะตีเร็วเท่าไหร่นะตอนนี้อูริวพี่ได้ Nimble สามนะอืม Nimble สามก็ทำให้ตัวอูริวพี่ตีประมาณ สองจุดหก อ่ะ ก็ถือว่าเร็วนะครับคนดู สองจุดหกห้า ตัวกระโดดยิงเลเซอร์รัวๆโคตรแรง <laughs> ส่วนตอนนี้ก็ เอ่อพี่ขายตัวทิ้งหมดแล้วนะ มาอ่าขายตั้งแต่ wave สี่สิบเก้าเกือบห้าสิบนั่นแหละตอนนี้ก็มาห้า wave ห้าสิบเอ็ดแล้ว แต่ถ้าเกิดพี่ปล่อยใช่ไหมพี่ปล่อยแบบไม่ขายเลยก็จะอยู่ประมาณได้ถึงประมาณ wave เท่าไหร่อะ wave ห้าสิบสี่นะครับคนดูได้ถึงห้าสิบสี่นะ อ่ะฮะได้ถึงห้าสิบสี่แล้วไงต่อจะพูดอะไรต่อ <laughs> คือตอนนี้พี่มายืนอยู่เอ่อตรงหน้าบ้านนะรอรอแขกรอแขกรับเชิญเข้ามานะครับผม <laughs> รอให้แขกรับเชิญมันวิ่งเข้ามาชนบ้านแตกนะ เออไม่ได้วิ่งเนี่ยมันลอยมาเลยว่ะโอเคครับตอนนี้บ้านก็แตกไปที่เรียบร้อยนะครับได้ wave อ่าห้าสิบสี่นะครับเอ้ห้าสิบเอ็ดดิเออ ส่วนเวลาก็ใช้ไป สามสิบแปดจุดสามแปด เย็ดเคใครคิดถึงกูหรือเปล่าวะ <laughs> เวลาแบบเลขสวยจัดเลย สามสิบแปดจุดสามแปด นะครับคุณดูอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปสอนนะไม่รู้ว่าใครเข้าใจไหมนะอืม อ่าเราก็ได้ก้างปลามาหกอันนะถือว่าดีเลย ส่วน damage ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับประมาณนี้นะก็แรงอยู่นะครับคนดู ร้อย เอ็ม อ่ะเออ <laughs> โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอือแล้วก็ที่สำคัญคือกดติดตามพี่ด้วยนะส่วนใครอยากเล่นกับพี่ก็สามารถมาเล่นใน stream ได้นะครับผมคือพี่ stream ทุกวันเลยนะครับอ่าส่วนเวลาการแจ้ง stream คือไม่แน่นอนนะก็ไปติดตามเพจพี่ได้นะครับอ่าลิงก์เพจ Facebook ก็จะอยู่ ใต้อ่าอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็ไปติดตามได้นะเพราะว่าพี่จะแจ้งเวลา stream ไว้ในนั้นนะอ่าถ้าวันไหนพี่ไม่ได้ stream พี่ก็จะแจ้งไว้ในนั้นแหละ ประมาณนี้นะครับคนดูถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อ่าก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้มันถึงอ่าห้าสิบไลค์ก็พอนะเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะแล้วก็ช่วยกันกดติดตามพี่ด้วยนะคือตอนนี้จะห้าร้อย subscriber แล้วนะครับผมขาดอีกแค่สามคนนะตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับอ่าก็ช่วยช่วยกันกดด้วยนะครับคนดูช่วยกันทำหากินด้วยนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย